อยู่นี่ครับ อันนี้ผม
ควบคุมไว้เก็บไว้เดี๋ยวผมให้พี่แจ้งญาติครับ
เอาไว้ ที่
นะ
เดี๋ยวรอเจ้าที่ให้แจ้งพี่ใส่รองเท้าใส่รองเท้าให้เรียบร้อยพี่ใส่รองเท้า พี่นิรันดร์ใส่รองเท้าเลยพี่
เดี๋ยวไปดึงกระเท้า ตรงบันไดตรงคอ
เดี๋ยวปิดตรงนี้ก็ได้ปิดหน้าห้องนี้ปิดในห้องนี้
ได้
รถอยู่ไหนรถเอามายัง
รถมายังมัน เดี๋ยวถ้ายังไงให้มาเอากุญแจที่นิติ
ปิดตู้เย็นก็
ถ้าใครจะเข้ามา
ของเน่าหมด
ครับ
ถ้าใครจะเข้ามาก็มาเอาที่นิติ
ครับ
ไอ้ตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวผมเสียบไว้ก่อนเผื่อมีของเดี๋ยวมันจะเน่าซะมีไหมมีของไว้ป่ะ
ครับ มีครับพี่เอาไปกินเลยก็ได้ครับเอาออกไปให้เด็กแจกเด็กเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเสียบ ได้
ขออนุญาต อันนี้ใส่แว่นตาไหมไม่ใส่
ต้องใส่ไม่ผมไม่เห็นนะ
ใส่เดี๋ยวแกไม่เห็นเดี๋ยวแกใส่
ใส่ไว้เลยอ่ะ
แกสายตาสั้นเดี๋ยวทำเอกสารราชการ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันจะร่วงไง
เดี๋ยวเซ็นไม่เป็นไร
เอาใส่เหน็บไว้ก็ได้
เอาเดี๋ยวไว้พี่เดี๋ยวเซ็นอะไรไม่เป็นไร
ก็เอางี้ใครจะมาเอาอะไรก็มาหาบอกให้มาเอาแบบที่นิติ นะกุญแจอยู่นี่แล้วก็ใครจะมาของ ตัดไปอะไรไปพี่ก็แจ้งเข้ามาแล้วกัน
ครับ
แต่ของทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีใครไปรื้อถอน
ครับผม
ผมใช่ไหม
ปิดใช่ไหมครับ
เอาไว้ จะตอนนี้
ครับ